มีที่สำหรับเพาะปลูก ที่ให้ เพาะปลูกนี่ก็เป็นประโยชน์แล้วเป็นวิชาการอย่างหนึ่งที่ ว่ากันว่า ต่อไป อาหารการกินก็จะแพง ขึ้นเพราะว่า คนมีจำนวนมากแล้วก็พื้นที่ที่จะใช้ เพาะปลูกก็มีน้อย อย่างหลายๆที่ที่ไม่มีก็ต้องใช้เทคโนโลยีสูงที่ จึงจะใช้จะผลิตได้พอของเรายังโชคดียังมีเนื้อที่และ ใช้วิธีการ อย่างที่ปู่ย่าตายายสอนมาแล้วก็ผสมกับแนวทาง ทางวิชาการ อีกอย่างหนึ่งที่ รู้สึก เมืองไทยโชคดีหลังจากที่ได้ไปเห็นมาหลายๆที่เพราะว่าได้ไปทำโครงการ ตามโรงเรียนที่ไม่ใช่เฉพาะใน ประเทศไทยได้ทำในประเทศ อื่นๆในเอเชีย อีกสิบประเทศ ก็ มี ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือของเรานี่ถือว่า หน่วยงานต่างๆหรือประชาประชาชน คนในพื้นที่แล้วก็หน่วย ทั้งราชการแล้วก็หน่วยเอกชน หลายๆที่ ได้มา ร่วมมือกันทำทุกๆอย่างตาม ความถนัดหรือ บางคนก็ มีจิตศรัทธาใส่กำลังทรัพย์ถ้าไม่หรือว่ากำลังวิชาความรู้แล้วก็ร่วมมือกันทำเพื่อที่จะให้พื้นที่ดีขึ้นหรือบุคคลที่อยู่ในพื้นที่มีความสุขความสบาย ดีขึ้น แต่หลายแห่งนั้น วิธีการเขาคือ จะเป็น หน่วยใครหน่วยมันเหมือนสมัย เราในบาง ยุคบางสมัย ก็ ไปที่ประเทศก็แนะนำเขาว่าอยากให้ โรงเรียนก็ลองไปคุยกับ สาธารณสุขเขาจะได้ดูว่าสุขภาพของนักเรียนในโรงเรียนเป็นอย่างไร หรือว่า พื้นที่น้อยใน ผู้ปกครองจะช่วยได้บ้างไหมที่ในการใส่ พื้นที่ของเกษตรกรในการ ทำกิจการต่างๆทั้งในเจ้าตัวคนที่ทำเองก็ต้อง ทำหาความรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่วันก่อนได้พูดแล้วก็มีคนมาถามว่าพูดว่าไงนะ ที่ วันที่ไปลพบุรีก็ว่าบอกว่า เดี๋ยวนี้คนอายุยืน มีชีวิตอยู่จน แก่เฒ่า ในเมื่อเรามีชีวิตอยู่จนแก่เฒ่า ก็ต้อง เรียนไปจนแก่เฒ่ามีอะไร เหลือให้ ที่เราไม่รู้แล้วต้องรู้อีกมากมายก็ทำไปศึกษาไปอย่างนี้ก็จะได้ เป็นการทำให้ทุกอย่าง ยั่งยืน ก็ หวังว่าทุกคนจะทำได้อะไรได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขในการทำงาน
ถวายความเคารพ กราบ